มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เคลียร์ข้อสงสัยต้องปล่อยร่างเอาไว้ตรงนั้น บิณฑ์และเอกพันธ์แจงปมกู้ชีพนำร่างซันนี่ไว้ข้างทาง เชื่อน้ำเย็นล้างตัว ไม่มีส่วนที่จะทำให้ซันนี่น็อก เป็นเจ้าภาพงานคืนแรก ถ้าไม่มีเจ้าภาพพร้อมรับผิดชอบจนกระทั่งฌาปนกิจ การจัดพิธีสวดพระอภิธรรมซันนี่ยูโฟอดีตนักร้องดังเสียชีวิตกระทันหัน ที่วัดเลาพระราม2โดยบิณฑ์บรรลือฤทธิ์แล้วก็เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์เจ้าภาพในคืนแรก ได้ให้สัมภาษณ์คู่กันนะคะ โดยบิณฑ์เล่าว่าผมเป็นเจ้าภาพกับคุณเอกพันธ์ ทางมูลนิธิร่วมกตัญญูก็พร้อมที่จะสนับสนุนอยู่แล้ว แต่ถ้าน้องซันนี่เคยร่วมงานกับบริษัทไหนก็แล้วแต่ ถ้ามีความประสงค์อยากจะเป็นเจ้าภาพเราเองก็ยินดี ดีที่ให้มาเป็นเจ้าภาพร่วมกันด้วย แต่ถ้าไม่มีเจ้าภาพเราสองคนก็พร้อมที่จะรับผิดชอบจนกระทั่งจบงานฌาปนกิจ แต่เชื่อว่าน้องซันนี่มีเพื่อนฝูงเยอะ บิณฑ์กล่าวเพิ่มเติมว่าคุณแม่ก็จะเป็นแม่เลี้ยงเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่จริงๆของเขาเสียไปตั้งนานแล้ว เราเห็นว่าอยู่ในวงการเดียวกัน แล้วก็เคยเจอกัน ด้านไทยกล่าวด้วยว่าซันนี่เคยทำนายผมด้วยนะรู้ไหม เราเคยเจอกันในงานหนึ่งเขาทำนายผมว่า ผมจะเป็นพ่อม่ายไปตลอดชีวิต แต่คือตอนนั้นแต่งงานแล้ว แต่เขาทายว่าพี่จะเป็นพ่อม่าย บิณฑ์กล่าวว่าเรามาวันนี้หนึ่งเราเข้าใจว่าซันนี่ไม่มีใครเลย วันที่น้องซันนี่เสียทางอาสาสมัครมูลนิธิเข้าไปช่วยเหลือ CPR ก่อน ที่คิดว่าจะขึ้นแต่ก็ไม่ขึ้น คือตอนแรกไม่รู้ว่าลูกน้องส่งบัตรประชาชนมาให้ชื่อคุ้นๆเหมือนกัน ปรากฏว่าเป็นน้องซันนี่ไม่มีญาติ เอกพันธ์ก็เลยจัดงานทั้งเรื่องของโลงศพทุกอย่าง ก็ดำเนินการให้แม่เลี้ยงเขา เพราะว่าเขาเองไม่มีอะไรจะทำให้ลูก บิณฑ์กล่าวอีกว่าคนที่อยู่บริเวณที่พักบอกว่าพี่ซันนี่อยู่คนเดียวมาเป็นปีแล้ว และจากที่เห็นว่าเขาเองไม่มีใครมาเยี่ยมเลย แต่ก็จะมีแม่เลี้ยงนานๆจะมาหากันทีก็น่าสงสารน้องซันนี่นะ เขาเองก็สู้ชีวิตมาตลอด ตอนนั้นเขาเป็นนักร้องของวงยูโฟ ผมก็เป็นหนึ่งคนที่ชื่นชมว่าคนนี้เขาหล่อมาก แล้วตอนหลังก็สวยมากด้วย ถามว่าผูกพันกันไหม ไม่ได้มีความผูกพันอะไรกัน แต่ว่าเคยร่วมงานกันเท่านั้นเอง แต่ด้วยความที่เราเห็นว่าน้องเป็นคนในวงการเดียวกัน คือผมกับคุณเอกพันธ์บอกว่าถ้าคนในวงการต้องการให้เราช่วยเหลือ เราเองก็ยินดีช่วย เพราะว่าคนในวงการเราต้องรักกัน กำหนดการหลังจากนี้ก็คือสวดวันนี้วันอังคารวันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์และวันอาทิตย์เราก็จะฌาปนกิจ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณซันนี่ด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ